สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้จะมานำเสนอข้อมูลดีๆ ลูกลอยแบบไหนเหมาะกับงานควบคุมระดับบ่อน้ำเสีย วันนี้จะมาขอแนะนำการเลือกใช้งานลูกลอยในงานควบคุมระดับบ่อน้ำเสียที่มีตะกอน ขอยกตัวอย่างบ่อน้ำเสียที่มีการควบคุมสี่ระดับ ได้แก่ แอล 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 H และ เอช เอช ถ้าหากเราเลือกลูกลอยแบบก้านสแตนเลสก็ไม่เหมาะสมที่จะนำมาใช้งาน เนื่องจากในบ่อน้ำเสียมีตะกอน แต่ถ้าลูกลอยแบบสายหลายระดับ รุ่น DQA-4W ก็ไม่เหมาะกับการใช้งานเช่นกัน เพราะติดปัญหาเรื่องระยะของลูกลอย สุดท้ายขอแนะนำลูกลอยแบบเคเบิลหลายระดับ ซึ่งมีวิธีการใช้งานดังนี้ค่ะ เมื่อลูกลอยแบบเคเบิลรุ่น VF01 CR-5M จำนวน สี่ ตัวมามัดรวมกัน โดยวางระยะให้ได้ตามที่ต้องการ เรารัดตำแหน่งด้วย cable tie ส่วนด้านล่างใช้ลูกตุ้มผูกกับสายสลิงถ่วงน้ำหนักเอาไว้ เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ หากสงสัยเกี่ยวกับการเลือกใช้งานลูกลอยให้เหมาะกับหน้างาน สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่ ที เอ ซี ได้ตลอดเลยค่ะ พร้อมให้คำแนะนำ คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าบริการใดๆ หากถูกใจคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดฟังข่าวสารดีๆจากทางเรานะคะ ขอบคุณค่ะ